มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินหน้าทุกคน ภายหลังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย นายอนุทินชาญวีรกูลได้แถลงต่อประชาชนครั้งแรก โดยพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณ และยืนยันว่าจะทำงานอย่างสุดความสามารถเพื่อประโยชน์ของประชาชน นายกกล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้จะเร่งแก้ปัญหา เร่งแก้ด่วน 4 ด้านหลักก็คือ เศรษฐกิจ ลดค่าครองชีพ ค่าพลังงาน ค่าขนส่ง และแก้หนี้สินเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย พร้อมเสริมรายได้ให้ชุมชน ฐานราก ความมั่นคง เดินหน้าแก้ปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชา ด้วยสันติวิธี ย้ำไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตร พร้อมเร่งชดเชยผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดน ภัยธรรมชาติ ผลักดันระบบเตือนภัย ฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว และเข้มแข็ง โดยนายกจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเอง เพื่อให้การทำงานไม่สะดุด ภัยสังคม ปราบปรามยาเสพติด ค้ามนุษย์ การพนัน และสแกมเมอร์ ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจัง นายอนุทินนะคะยังเน้นย้ำว่าการทำงานครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยบุญคุณใคร นอกจากประชาชน และรัฐบาลจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ทุกอย่างต้องอยู่บนกฎหมาย ไม่ใช่กฎหมู่ นอกจากนี้ยังคงยืนยันตามข้อตกลงกับพรรคการเมืองว่า ภายใน 4 เดือนจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ และยุบสภา เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนได้ตัดสินใจอนาคตประเทศ 4 เดือนนี้รัฐบาลของผมจะไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพักร้อน เราจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อให้ประเทศไทยก้าวพ้นวิกฤต นายอนุทินได้กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ